รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับวีกีเช่นเคยกับรายการ Ideas Today by Hafele ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่นานมานี้ มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความให้วิกกี้ผ่าน Facebook เกี่ยวกับปัญหาการจัดของที่ห้องครัวเราให้เป็นระเบียบ ให้ได้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยวิกกี้มีคำตอบให้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ห้องครัวไม่ใช่เพียงแค่ห้องห้องหนึ่งที่ใช้สำหรับปรุงอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ห้องครัวส่วนใหญ่ได้รับการออกแบบให้โปร่งและกว้างขวาง เป็นสถานที่สำหรับการสังสรรค์ของคนในครอบครัวและเพื่อนฝูง อย่างที่รู้กันดีว่าในห้องครัวเต็มไปด้วยอุปกรณ์และข้าวของเครื่องใช้มากมาย ซึ่งนอกจากจานชามภาชนะต่างๆแล้ว ก็ยังมีเครื่องปรุงกับวัตถุดิบเตรียมอาหารสำหรับมื้อต่อๆไปอีกด้วย ทั้งของสดของแห้ง ขนมหวาน รวมไปถึงเครื่องดื่ม ซึ่งทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่า คุณพ่อบ้านแม่บ้านจะจัดการข้าวของเหล่านี้ได้อย่างไร ให้พอเหมาะพอดีกับห้องครัวของตัวเอง หากตอนนี้คุณปรับแล้ว เปลี่ยนแล้ว แต่ก็ยังไม่ลงตัวสักที ลองนำไอเดียวันนี้ไปใช้กันได้นะคะ
คุณผู้ชมคะไอเดียของวิกกี้ในวันนี้คือตู้ใบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะพื้นที่ของเราใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็สามารถจะจัดสิ่งของของเราให้ดูเป็นระเบียบค่ะ
ไอเดียการเลือกใช้ตู้เก็บของและลิ้นชักแบบต่างๆ ก็ยังเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของแบบ built-in ตู้ลอย ลิ้นชัก หรือตู้แบบ freestanding ก็สามารถทำให้พื้นที่ใช้สอยของคุณนั้นมีเพิ่มมากขึ้น ทำให้สามารถจัดเก็บของได้อย่างเป็นหมวดหมู่ หรือจะลองนำไอเดียของคุณวิกกี้ไปใช้ก็ได้นะคะ ตู้เก็บของในครัวของเธออาจจะมีขนาดใหญ่ แต่เธอก็ได้ออกแบบจัดวางให้เข้ากับชุดครัวได้อย่างกลมกลืน ดูจากฟังก์ชันการทำงานแล้ว สร้างความสะดวกสบายได้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการปิด หรือขนาดของชั้นวางที่มีมากพอสำหรับการแยกหมวดหมู่สิ่งของได้ชัดเจนค่ะ
All of me loves all of you.
วิกกี้เป็นคนที่ชอบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านของเราก็จะมีตู้และลังลิ้นชักหลายใบค่ะ อย่างเช่น ลิ้นชักใบนี้นะคะ อาจจะดูว่าไม่ได้เป็นลิ้นชัก
หากพื้นที่เก็บของไม่เพียงพอ คุณอาจจะปรับเปลี่ยน top หรือเคาน์เตอร์ครัวของคุณ ให้มีลิ้นชัก เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของให้มากขึ้นก็ได้นะคะ ลิ้นชักที่คุณวิกกี้เลือกใช้ก็จะเป็นลิ้นชักระบบ Soft Close ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยและสะดวกสบายในการเปิดปิด แถมเธอยังเลือกหน้าบานที่เข้ากับสีเคาน์เตอร์ เรียกได้ว่าสวยงามและลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ
แค่นี้ก็ห้องครัวของเราก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาดด้วยค่ะ
ไม่เฉพาะแค่อุปกรณ์ชุดครัวที่สวยงามและมีรสนิยมเท่านั้นนะคะ คุณภาพและประสิทธิภาพของอุปกรณ์ชุดครัว ก็เป็นส่วนสำคัญที่รวมกันทำให้ห้องครัวของคุณสมบูรณ์แบบ ไอเดียของคุณวิกกี้ในวันนี้ นอกจากช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดระเบียบสิ่งของต่างๆแล้ว ยังบ่งบอกถึงรสนิยมในการตกแต่งชุดครัวของเธอได้เป็นอย่างดีค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเรามีการจัดการที่ดี และแยกสิ่งของให้มีความเหมาะสม เพียงแค่นี้ก็ห้องครัวของเราก็ดูเป็นระเบียบแล้วนะคะ สำหรับรายการของ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะ พบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ หกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ